Mitsubishi Triton คันนี้นะครับ ลูกค้านำรถเข้ามาติดเป็นตัวของฟิล์ม Hi Kool Ceramic นะครับ ลูกค้าให้โจทย์มาว่าอยากได้ฟิล์มสักตัวหนึ่งที่กันความร้อนดี มองออกใสเคลียร์ราคากลางๆนะครับ ไว้ใจได้รับประกันนาน เจ็ด ปี ซึ่งตัว Hi Kool นะครับ ตอบโจทย์ในทุกๆด้านที่เขาบอกมา ตัวนี้นะครับ พอลูกค้าติดเสร็จแล้ว ก็บอกว่าโอเคมากๆ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า ติดความเข้มเท่าไหร่กันบ้างนะครับสำหรับบาร์หน้าเลือกใช้เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คู่หน้านะครับ เลือกใช้เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ และ สาม บานหลังนะครับ เลือกใช้เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะสังเกตได้ว่า หกสิบ และ แปดสิบ เนี่ยมีความต่างกันแต่ต่างกันไม่มากนะครับทำไมต้องติดแบบนี้นะครับ ในกรณีใด ๆ ก็ตามนะครับ ที่ติดฟิล์ม เวลาเราเลือกฟิล์มแบบนี้นะครับเขาเรียกว่า สาม บานหน้าใสและ สาม บานหน้าเข้ม สาม บานหน้านะครับ จะเน้นเอาไว้เป็นวิสัยทัศน์นะครับ สาม บานหลังจะเอาไว้เน้นความเป็นส่วนตัวในกรณีที่เก็บของใส่คาร์ซีทนั่นเอง อันนี้คือ ห้าสิบ ข้างในนะครับ จะสังเกตได้ว่าใสเคลียร์มากๆครับ แล้วก็มองออกสบายตาครับ อันนี้คือ หกสิบ อันนี้คือ แปดสิบ อย่างน้อยนะครับ ถ้าเราเลือกฟิล์มสักหนึ่งตัวที่มันแบบว่ากันความร้อนดี แล้วเราไม่ต้องมานั่งเดาว่าฟิล์มตัวนั้นน่ะจะกันความร้อนได้ไหม หรือมีมาตรฐานไหม หรือมันจะเสื่อมไวๆไหม ถ้า Hi Kool Ceramic ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นตัวเริ่มต้นที่ดีครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวของโลโก้นะ เนี่ยครับ ก็จะเขียน Hi Kool Ceramic Black สามสิบห้า แบบนี้ครับ อันนี้คือดูได้นะ เวลาเราไปติดฟิล์ม ก่อนที่เราจะออกรถเราก็จะถามลูกค้าว่าจะลบไหม ลบได้นะครับ ไม่มีผลต่อการรับประกัน แต่ถ้าในกรณีไม่อยากลบก็ไม่เป็นไรนะครับ หรือถ้าลบในกรณีรำคาญตาก็ย่อมได้นะครับ ได้ทั้งสองแบบเลย เลือกฟิล์มดีๆนะครับ ติดกับเราไปนานๆ งบประมาณตัวนี้ก็ไม่ได้สูงเลยนะครับ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ถ้าใครชอบฟิล์มแบบนี้นะครับ ติดต่อร้านธวัชชัยออโต้แอร์หรือโทรเบอร์ ศูนย์ ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ จะเป็นกำลังใจอย่างมาก ขอบคุณจริงๆครับ